าห่วงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคารกับสินแสหมิงของแบ่งเมืองไทยชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดวงสัปดาห์เนี้ยสัปดาห์หน้าเนี้ยสี่ถึงสิตุลาคมบอกก่อนว่าเป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องจุกจิกไม่สบายใจเหมือนกันนะเออทำไปเล่นไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยตั้งแต่วันจันทร์เลยจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องเงินเข้ามา ระวังระวังนิดนึงนะจะเจราจาอะไรกับใครเรื่องเงินเรื่องทองดูดีๆมีโอกาสเสียเปรียบหรือว่ามีปัญหาเรื่องเงินทําให้เรามีมความรู้สึกกุนหะงิดใจนะวันจันทร์เลยนะครับข้ามไปถึงวันพุธนะวันพุธมีโอกาสจะขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือรบแพนอะไรไว้อย่างหนึง่งมันไปอีกอย่างหนึง่งเออแปลกเว้ยแทนที่มันจะเป็นอย่างที่เราคิดไม่เป็นไปเป็นอีกอย่างหนึง่งแพลน แบบนี้พอไปทําจริงมันเป็นอีกแบบหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของงานใครที่ตกลงอะไรกับเราไว้ตกลงไว่อย่างหนึ่งจริงๆแล้วมันไปอีกอย่างหนึ่งทําให้เราหุ่นยิดไปดูเถอะนะวันพุธนะแล้วก็อีกวันหนึ่งที่ไม่ค่อยโอเคก็คือวันอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีเรื่องจุกจิกขัดแย้งปากเสียงก็ได้นะคู่ผัวเมียสามีภรรยาบนหยุสุสตดาอาจจะทะเลาะบ่อแหวงกงนก็ได้ระวังนะวันอาทิตย์นะครับวันที่1ิบตุลานะ นอกกันนั้นแล้ววันที่เสินแสหมิงไม่ได้กล่าวถึงก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะนะครับไม่เสียหายหรอกก็จะมีแค่จันรพุธแล้วก็อาทิตย์เท่านั้นเองที่ไม่ค่อยดีนะครับอย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนดาวพฤหัสได้โคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปอยู่ในเรือนมรณะนะนะครับส่วนดาวเจ้าตัวคุณนั้นคือดาวพุธยังคงครองอยู่ในตําแหน่งที่ดีครองอยู่กับดาวอังคารครองอยู่กับดาวอาทิตย์ นะสติปัญญาเรื่ององงเรื่องงานยังถือว่าคุณยังดีอยู่นะครับยังมีไอเดียความคิดใหม่ๆในทางที่ดีพูดง่ายๆคือไอ้ส่วนที่ขัดแยง้งก็ขัดแย้งไปส่วนไอเดียใหม่ๆของเรานี่ถือว่าเป็นผลประโยชน์ผลพลอยได้เราอาจจะมีไอเดียใหม่ๆในเรื่องของงานแล้วไปทำแล้วมันมีโอกาสสักเซสขึ้นในสัปดาห์ถัดไปก็ได้นะครับเรื่องการเงินนะครับวันจันเป็นวันที่ไม่ดีเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วส่วนวันที่ดีคือวันศุกร์นะวันศุกร์ เจรจาอะไรเรื่องผลประโยชน์ชาวมิถุนนะให้ไปเจรจาในวันศุกร์ดีกว่าแย่นะครับถ้าไปเจรจาวันอื่นดูเหมือนกัมันจะไม่ค่อยสาเร็จหรอกโดยเฉพาะวันจันทร์กับวันพุธถ้าเจรจาวันศุกร์ก็ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะ <c oughs> ถ้าไม่นับวันอาทิตย์นะอ้ยโทษครับถ้าไม่นับวันอาทิตย์วันเดียวนะนอกกนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคใครที่ จุกจิกขัดแย้งคุยไม่ค่อยรู้เรื่องไม้เบื่อไม้เมากันมาก่อนหน้านี้ <c oughs> พอวันเเข้าสัปดาห์นี้นะครับพอวันอังคารพฤหัสสาวอะไรไปแล้วก็แฮปปี้ขึ้นนะชาวมิถุนต้องพยายามเรามัดระ,ะวังคำพูดตัวเองนิดนึงเพราะดาวเจ้าตัวคุณมันไปอยู่กับดาวอังคารและดาวอังคารก็ไปอยู่กับอาทิตย์บางทีไอคนมิถุนเนี่ยมันเป็นคนสองอารมณ์อ่ะบางจาังหวะอารมณ์ดีมันก็คุยดีอ่ะอารมณ์เสียมันก็พูดจามไม่ดีอ่ะ มันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งได้ง่ายเหมือนกันแต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกในวความหมายไม่ได้หมายมันจะไม่ได้หมายถึงการขัดแย้งอะไรนะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะเป็นไปได้นะครับจะไปเจอคนที่อายุมากกว่าเช่นไปเจอพ่อไม้แม่ไม่ที่อายุมากกว่าก็เป็นไปได้นะดาวที่เดินแบบนี้นะครับแต่ความรักจะเป็นความลับนะเปิดเผยยากนะครับโชคดีมิถุนทุกท่าน ออกแบบโลโก้บริษัทตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เหงให้ปังกับสินแสหมิงของแบ้งเมืองไทยสำนักมังกรทองสินแสหมิงของแบ้งเมืองไทยให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งห่วงจุย้ยโง่เหง a s t r o จี การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล